มีทอนนะต้องทอน
เออเดี๋ยวทอนทีหลัง
ทอนทีหลัง
เดี๋ยวทอนทีหลัง
แยกความประสงค์
เท่าไร ร้อย
หนึ่งร้อยเออทอนทอนสี่ร้อยเด้อ
ครับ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  ทอนบาทหนึ่งเพื่อนบอก สองไปก่อน สี่
นางเฮียพอที่โลกน้อง ไปผู้ใหญ่ไปนี่บ่เป็นคนมา ดูแลตรงนี้เป็นพิเศษก็ได้ทำไปทำดู
<laughs>
เป็นยูทูบเบอร์เนาะต้องมาดูทุกวัน ต้องรายงานทุกวันนะยูทูบเบอร์
สิ่งของในนี้
เอากระมังมันจังสิมัน
ครับ เชิญร่วม ทำบุญนะครับวันนี้เปิด ศูนย์พักคอย ของตำบลตะวัน ที่ภูมิกลอยบ้านละหาร ไปไปลอตเตอรี่ก็ได้
เชิญนะครับเด้อ ทำบุญด้วยกันครับ
มามามาสวัสดีครับ
ทำบุญทำบุญ
ยกยกยก
ยกยก
ยกเดียว
ตามกำลังศรัทธา
มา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 
บ่ตำร้อยก็จะ
นั่งครับ
ยี่สิบก็ได้
บ่ตำร้อย
บ่ตำร้อย
บ่นำบ่ตำร้อย
ยกยกยก เออกระบอก คุณคุณคุณ สาธุสาธุ เนี่ยไปใช้อะไรก็ได้ไปใช้ จะได้รวยเป็นไทย
แนมหาอย่างแนมหาเงินท่อนบ่ มีท่อนอยู่ดอก เช็ดไปบ่เข็มที่สองบ่นี่
เขา อายุสองเก้าชักยิ่งชักงองเลยนะ เขาคิวก่อนเขาคิวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจะเป็น
<laughs>
เอ้ยรอยไผ่เลย เล่นอัตราให้ฟังเนี่ย ชอบใช้គ្នាគេគេនៅฟังគ្នាគេគេស្គាល់គ្នាគេបានคุยគ្នារឿងកូវីដ
เรื่องวัวรถตู้
จ้า
ตู้รถตู้เป็นแล้ว
โอ้เหรอ
โอ้แกงยังหลายบ่คือได้ตัก
เมนเมนเห็นแต่ดากอีกเด้อลุง
มามาไกลๆเห็นหน้าเห็น
เมื่อนั้นไอ้คนตามมาเห็นแต่ดากเลย
ไทยยาติไทยจะไม่ตักเกงไหลเด้อ
บ่บ่เห็นหน้าเห็นตาว่ะ
เห็นหน้าเห็นตา
เห็นแต่ดากตามที่เสียแล้วมันน่ะ
ใส่เคยเมนตรอกงืดตรอก
น้องมันเออมันขาเอาเนี่ยเนี่ย
อันนั้นเนี่ยก็เอาหมกเจ็บ
เนี่ยก็เอาขึ้นโดยเนี่ยเนี่ยก็มันเคยเจ๊คุณ
ก็เอากับแม่มันในเจ้า
กินข้าวไม่หมดนะลูก ไม่ค่อยหิว
ไม่ใช่แต่กระดูกหรอกเนื้อที่เขาเก็บอยู่เนี่ยถุงใหญ่ ใครต้องการถุงใหญ่ก็เพื่อนไม่เชิญนะคะ